สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวสิงห์ Channel อีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาครับผมบ่าวสิงห์ไปได้ปลาแซลมอนมาย่ำพี่น้องมื้อนี้ มาใส่กับบ่าวสิงห์เลยครับ แก่ข้าวจังหน่อยพี่น้อง มา บ่าวสิงห์ก็บ่เคยกินดอกพี่น้องครั้งแรก ลองมันกันนะเจ้าคือว่ามันแซ่บไปเลย อืม อืม เขาทายได้เลยพี่น้อง อืม ใส่กับข้าวเหนียวมั้งเนาะพี่น้องเนาะมันจะเข้ากันบ่ ผู้เดียวเลย อืม เข้ากันบ่เนาะกับข้าวเหนียวน้อมกันนะ อืม ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ อืม โอ้ แต่มากเลยพี่น้อง อืม สมราคาพี่น้องสมราคา ใส่ข้าวเหนียวเงิน มีกุ้งเต้นหน่อยนึงพี่น้องกุ้งเต้นมาใส่น้ำ ลองมึงนะครับ ใส่ข้าวเหนียวลองมึง อืม เนื้อนุ่มดีพี่น้อง เป็นนุ่มๆมันๆ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บสมราคา กินกับข้าวอะไรพี่น้องใส่ข้าวเหนียวอะไร คุณพ่อประเทศเขาจะเอามากินพี่น้องแซ่บ มื้อนี้บ่าวสิงห์ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมบ่าวสิงห์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิงห์ มื้อนี้บ่าวสิงห์ขอบคุณหลายๆครับผม